สวัสดีครับพี่น้องครับ เราอ่านพระวจนะพระเจ้ากันทุกเช้าข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ในแต่ละสัปดาห์เรามีเวลาหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ แต่อยากให้เราได้ถวายเวลาให้กับพระเจ้าเป็นผลแรก ในเช้าของแต่ละวันเราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการอ่านพระวจนะพระเจ้าและทำความเข้าใจกับพระธรรมในตอนตอนนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราสนใจในพระวจนะพระเจ้าพี่น้องครับพอเราอ่านจบเล่มเรามาดูสิครับว่า ชีวิตของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับวันนี้เราอ่านพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เก้าถึงที่บทที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ พี่น้องครับวันนี้ซามูเอล นะครับขออภัยหนึ่งซามูเอลเนี่ยเราจะเห็นว่าอิสราเอลได้กษัตริย์แล้วนะครับ เราจะเห็นว่า แผนการอันดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์นะครับ แม้ว่ามนุษย์นั้นจะผิดพลาดล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตาม ในตอนนี้ครับ อิสราเอลร้องขอที่จะมีกษัตริย์โดยที่ไม่สนใจคำเตือนที่พระเจ้าทรงบอกผ่านทางซามูเอลว่ากษัตริย์จะทำอะไรกับพวกเขาบ้าง และพวกเขาเองก็ยังยืนยันครับว่าอยากจะมีกษัตริย์ต่อไปและการทำเช่นนี้ครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเลยครับ แต่พระองค์ยังทรงรักไหมครับยังทรงรักมาก และพระองค์ก็ยังทรงมีแผนการที่ดีต่อเขาครับ วันนี้เรามาดูครับว่า ในกระบวนการที่พระเจ้าทรงนำกษัตริย์มาให้อิสราเอล เราจะเห็นถึงความสัมพันธ์และน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์พี่น้องครับเราเห็นว่าซาอูล นะครับเป็นกษัตริย์องค์แรกและเราก็ ได้ยินชื่อเสียงของซาอูลในทางที่ ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่ผิดพลาดล้มเหลวทำบาป นะครับ เราอาจจะลืมภาพของซาอูลในช่วงต้นไป วันนี้เรามาดูครับว่าซาอูลเป็นลักษณะแบบไหน ในบทที่เก้าข้อหนึ่งข้อสองครับเราเห็นว่าซาอูลมีลักษณะ ที่เป็นชายรูปงามเลยทีเดียวครับเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ สูงขนาดไหนครับสูงกว่าบรรดาประชากรของอิสราเอลคนอื่นครับ สูงกว่ามาก นะครับแสดงว่าถ้ามองไปนะครับจะเห็นเลยว่าคนไหนคือซาอูลเพราะเขาจะมีความสูงที่โดดเด่น ซึ่งเหมาะไหมครับเหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นกษัตริย์เพราะเขาจะเป็นกษัตริย์รูปงามไปที่ไหนก็มีแต่คนที่ ยำเกรงนะครับเกรงกลัวเกรงขาม ที่จะต้องนำ กองทัพนั้นออกไปสู้รบครับ ท่านที่รักครับ ในฐานะที่ซาอูลนั้นได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ตัวเขาเองมีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้าไหมครับ มีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้านะครับ พระเจ้า ให้ความสำคัญ จึงเลือกเขาครับ พระเจ้าเลือกซาอูลให้กับชนชาติอิสราเอลเพื่อเป็นกษัตริย์ ดังนั้นซาอูลจึงเป็นเหมือนของขวัญของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานแก่อิสราเอลครับ เป็นตัวแทนแห่งความรักที่พระเจ้าปรารถนาที่จะสำแดงต่อชนชาติอิสราเอล พระเจ้าทรงประทาน ซาอูลนะครับ แก่อิสราเอลด้วยพระคุณ ที่ คนอิสราเอล จะทำบาปกับพระองค์ด้วยการปฏิเสธพระองค์และอยากจะได้กษัตริย์ที่เป็นมนุษย์แทนพระองค์ แต่พระองค์ทรงมีพระเมตตาครับ พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยและพระองค์ไม่ไม่ถือโทษ พระองค์ปรารถนาที่อยากจะช่วยอิสราเอลผ่านทางกษัตริย์องค์นี้ ถ้าพี่น้องจำได้ นะครับพระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์ทรงสงสารประชากรของพระองค์ที่จะต้องตก เป็นทาสตกอยู่ในเงื้อมือไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติคนฟิลิสเตียคนที่อยู่ในพื้นที่ของแผ่นดินคานาอันนั้น พระเจ้าไม่ปรารถนา นะครับไม่อยากจะเห็นประชากรของพระเจ้าที่ตกอยู่ในสภาพที่น่าสมเพช ตกไปเป็นทาสของเขาพ่ายพ่ายแพ้แก่ศัตรูที่มาโจมตีต่ออิสราเอล พี่น้องครับแล้วเราจะเห็นว่า พระเจ้าทำยังไงครับเพื่อให้ซาอูลนั้นได้ฉายแสงแห่งความเป็นกษัตริย์ พระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์สถิตกับซาอูลใช่ไหมครับ พอเราเห็นว่าพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่กับซาอูลซาอูลก็เผยพระวจนะได้ครับ และก็ประชาชนก็เห็นว่า ซาอูลนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนครับ พระเจ้าพระองค์ได้ทรงเตรียมซาอูล และทำให้เขาพร้อมในความเป็นกษัตริย์ที่จะนำประชาชนครับ แม้ว่าช่วงแรกพี่น้องคิดว่าซาอูลพร้อมไหมเลยครับซาอูลไม่ได้พร้อมนะครับเขาไม่ได้มีความกล้าที่จะเป็นกษัตริย์เลย เขาไม่ได้เคยแสดงตัวนะครับว่าเขาอยากจะเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าทรงสถิตกับเขา กลับกันเลยครับ จากคนที่นิ่มๆติ่มๆเฉยๆนะครับ กลับกลายเป็นคนที่มีใจห้าวหาญ อยากจะนำอิสราเอลออกไปสู้รบด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับเขามีความสามารถในการที่จะ รวมใจผู้คนอิสราเอลในการที่ไปออกรบ ท่านที่รักครับ พระเจ้า พระองค์ทรงยืนยันว่าซาอูลเป็นกษัตริย์ที่พระองค์ทรงแต่งตั้งนะครับ การจับฉลากเป็นการยืนยันว่าซาอูลเป็นบุคคลที่พระเจ้าเลือก พระเจ้าเลือกให้ซาอูลเป็นกษัตริย์ เพื่อ ประ ประชาชนอิสราเอลจะยอมรับเขาครับ จะยอมรับเขา เมื่ออิสราเอลมีกษัตริย์เป็นครั้งแรกแล้วพี่น้องครับบรรยากาศเป็นยังไงฮะ เราเห็นว่าโอ้โหอิสราเอลมีความชื่นชมยินดีใช่ไหมครับ ทั้งซาอูลทั้งประชาชน และซามูเอลเองนะครับในฐานะปุโรหิตผู้เผยพระวจนะก็เต็มใจที่จะเจิม ซาอูลและประกาศซาอูลต่อหน้าประชาชนอิสราเอลว่าซาอูลนั้นเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลครับ พระเจ้าทรงประทานกษัตริย์แบบซาอูล ให้กับอิสราเอล พระเจ้าประทานกษัตริย์แบบไหนครับ เหมือนกับ คนในพื้นที่ไหม คำตอบคือไม่เหมือนเลย ซาอูลมีความงดงามมีความสง่างาม ซาอูลเหนือกว่ากษัตริย์ทุกๆคนที่อยู่ในดินแดนนั้น อิสราเอลไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธพระเจ้าไม่ให้พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขา เขาเรียกร้องกษัตริย์มันที่เป็นมนุษย์ พระเจ้าก็ยังทรงประทานคนที่ เหมาะสมคนที่ดีมีความสามารถในการรบ และซาอูลเองก็ยังเป็นกษัตริย์ที่มีจิตใจที่ดีด้วย ครับพระเจ้าประทานกษัตริย์ที่ดีแก่อิสราเอลไหมครับใช่ครับ พระเจ้าทรงประทานกษัตริย์ที่ดีแก่อิสราเอล นะฮะถึงว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำอะไรกับพระองค์ก็ตามปฏิเสธพระองค์ก็ตามใช่ไหมครับและถามว่าพระเจ้ารู้ไหมครับว่า ซาอูลจะต้องเป็นกษัตริย์ที่ทำบาปและเป็นกษัตริย์ชั่วในอนาคต นะแล้วทำไมพระเจ้าจึง เลือกซาอูลอีกทั้งๆที่พระองค์ทรงรู้ ท่านที่รักครับ พระเจ้าทรงรู้ล่วงหน้าแน่นอน พระองค์ก็ทรงมีความหวังใจพระองค์ไม่ปรารถนาให้ใครล้มเหลวเลยครับ พระองค์ไม่ได้ประทานคนที่แย่ที่สุดเพื่อจะให้นำอิสราเอล และเห็นว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดที่ทำบาปต่อพระองค์ พระองค์ทรงเตือนและบอกถึงผลเสียของการมีกษัตริย์แต่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อคนของพระองค์นะครับและประทาน คนที่ดีที่สุดท่ามกลางพวกเขา ซาอูลเริ่มต้นดีมากนะครับในการเป็นกษัตริย์ แต่ว่าเขาไม่สามารถรักษาความดีนี้ไว้ได้ตลอดจน เขาต้องถูกปลดจากการเป็นกษัตริย์ ท่านที่รักครับ ซาอูลผิดพลาดล้มเหลว นะครับ ล้ำหน้าพระเจ้า แล้วก็ถูกปลด พี่น้องครับเป็นข้อคิดของเรานะครับเวลาพวกเราเห็นผู้นำของเรา ที่ล้มเหลว และบางคนก็ล้มลงอยู่ในความบาป ดังนั้นขอให้เราเข้าใจนะครับว่า พระเจ้าไม่รู้หรือว่าให้คนคนนี้เขาจะล้มลงเนี่ยพระเจ้าให้เขามาเป็นผู้นำทำไมให้เขามาเป็นศิษยาภิบาลทำไมให้เขามาเป็นประธานองค์กรทำไมทั้งๆที่พระองค์ก็รู้ว่า เขาจะต้องผิดพลาดล้มลง ท่านที่รักครับเหมือนกันกับซาอูลนะครับ พระเจ้าไม่ปรารถนา และไม่มีพระประสงค์ให้มนุษย์ล้มเหลวครับ แต่มนุษย์เอง ต้องรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง เส้นทางการเดินติดตามพระเจ้า เป็นเส้นทางที่ต้องคอยระแวดระวัง เพราะมีฝั่งตรงข้ามคอยจะฉุดลั้ง คอยที่เตะตัดขาเราได้ตลอดเวลา ดังนั้นพี่น้องครับเวลาพี่น้องเห็นใครที่เขาผิดพลาดเขาล้มลงเขาทำบาป อยากให้รู้นะครับว่า พระเจ้า ทรงล่วงรู้เหตุการณ์เหล่านั้นดีอยู่แล้วและพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ใครผิดพลาดและล้มเหลว ดังนั้นเราต้องเห็นใจเขาครับแล้วช่วยกันพยุงเขาขึ้นมาให้กลับมา อยู่ในทางของพระเจ้าและดูแลเขาให้กลับมารับใช้พระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับเราจะเห็นว่าความรักพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์เป็นไงครับ พระองค์ทรงมีพระเมตตานะครับพระองค์ไม่ปรารถนาให้ประชากรของพระองค์นั้นพ่ายแพ้กับศัตรู วันนี้ใครเป็นศัตรูของเรา เนื้อหนังของเรา มารซาตาน พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราพ่ายแพ้ครับ วันนี้ เราต้องเลือกให้พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองเราพระองค์จะทรงรบแทนเราและพระองค์จะช่วยเราให้เรามีชัยชนะ ในสงครามในฝ่ายวิญญาณนั้นนะครับขอบคุณพระเจ้าครับที่เราได้เป็น ประชากรของพระองค์ได้รับสิทธิพิเศษมากเลย และเราก็ได้รับพระเมตตาจากพระองค์ นี่แหละครับ คือบทสรุปของพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่เก้าถึงบทที่สิบเอ็ดครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับและวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับขอมอบเวลานี้ให้กับผู้นำนมัสการของเขตหกครับ